ไปติดตามกันต่อที่ท่านผบตรนะครับท่านก็ออกมาเตือนแก๊งวัดบางม่วงหลังจากที่มีการโพสต์ไล่ล่าบาสกับแม่เพื่อที่จะแก้แค้นเนี่ยนะโดยตำรวจบอกว่าไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะครับ
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็จะไม่ปล่อยให้ใครได้ทำผิดกฎหมายแบบนี้ถ้าหากคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถร้องเรียนกับทางตำรวจนครบาลได้ ท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดถึงกรณีที่นายชัยวุฒิพึ่งฤกษ์ดีหรือว่าบาสใช้มีดสปาต้าแล้วก็มีดปลายแหลมเนี่ยไปต่อสู้กับกลุ่มคู่อริหกคนที่เข้ามารุมทำร้ายจนอีกฝ่ายเสียชีวิตไปสองรายแล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย และศาลอนุญาตให้ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวโดยใช้หลักทรัพย์ ห้าแสน บาทนะครับต่อมากลุ่มพี่น้องเด็กวัดม่วง ซึ่งก็เป็นกลุ่มเพื่อนๆของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ได้มีการโพสต์เชิญชวนนัดแนะให้ไปบุกบ้านหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับหลังจากที่หมอปลา ได้มีการพาตัวบาสเนี่ยไปรักษาตัวแล้วก็พักฟื้นที่บ้าน ก็ ในเพจเนี่ยมีการระบุว่าสำหรับคดีนี้คนที่ขออภัยครับในส่วนของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านก็บอกว่า คดีนี้คนที่ทำผิดก็ว่ากันไป ตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้มีการปล่อยปละละเลย โดยดำเนินคดีแจ้งข้อหาไปแล้ว ท่านบอกว่าขอฝากไปถึงประชาชนทุกคนด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย ว่าการใช้อารมณ์ในการกระทำสิ่งใดก็ตามไม่เคยจบสวยท่านพูดอย่างนี้เลย
อืม ครับผม
แล้วก็บอกว่าสุดท้ายก็ต้องตามมาด้วยความเศร้าเสียใจ ท่านผบตรบอกว่าหวังว่าคดีของบาสเนี่ยจะเป็นอุทาหรณ์นะครับให้กับทุกๆคน และหวังว่าจะไม่เกิดคดีแบบนี้อีก ส่วนฝ่ายใดที่คิดว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดีก็สามารถไปร้องเรียนที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ทุกเวลา
อืม
ซึ่งตนก็ได้กำชับกับพลตำรวจโทสำราญนวลมานะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเอาไว้แล้ว ซึ่งการให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายเป็นสิ่งที่ตำรวจต้องทำอยู่แล้วอยากให้ทั้งสองฝ่ายสบายใจได้นี่เป็นคำยืนยัน ของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับ
ที่ท่านก็ออกมาให้คำยืนยันว่าท่านก็จะให้ความเป็นธรรม นะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับขอให้สบายใจ และท่านก็ยังฝากไปถึงนะครับแก๊งวัดบางม่วงที่ก็มีการออกมาโพสต์ ข้อความไล่ล่าตัวของบาสแล้วก็ตัวแม่ด้วยของบาสด้วยแล้วก็มีการใช้คำพูดในลักษณะที่จะเป็นการแก้แค้นเอาคืนเนี่ยนะครับให้แก่ผู้ที่เสียชีวิต ท่านผบตรฝากบอกว่าจะต้องอยู่กันอย่างให้เรียบร้อยดีกว่าตำรวจจะไม่ปล่อยให้ใครก็ตามทำผิดกฎหมาย แล้วถ้าหากฝ่าฝืนก็จะดำเนินคดีไม่มีการละเว้นอย่างเด็ดขาดครับ
อ่า ครับ